เมื่อผมอยากจะทำทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วัน วันที่ สิบหก แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ วันนี้เรามามองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติกันนะครับ ชีวิตเรานั้นมีสุขและทุกข์ ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็รับมือได้ด้วยใจที่สงบนะครับ อ่า ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อะไรเปลี่ยนไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราลดความคาดหวัง ไม่ต้องหวังมากเกินไป ยอมรับผลที่ตามมาและเกิดขึ้นนะครับ และอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ การมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบมากขึ้นนะครับ เอ่อ วันนี้ถือว่าวันที่เหนื่อยอีกวันนะครับ เพราะว่าเดินไป เก้าพัน กว่าก้าวนะครับ ปกติผมเดิน อ่า หกพัน ก้าวประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมตั้งเป้าหมายไว้ประมาณนั้นนะครับผม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again.